ดูเอาละกัน อย่าหาว่าอวย ต้องอวยปะ ต้องอวยปะจำเป็นปะของบางอย่างมันต้องอวยเพราะว่าเป็นสปอนไงเข้าใจปะแต่บางอย่างแม่งก็ไม่ต้องอวยถ้ามันยิง ดูดิ นึกออกปะ ดูดิ ดูดิ เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ M75 ไวเลสคอแซไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยวกับสปอนเลยนะกูบอกก่อนเลยไอ้เหี้ยมันคมจริงกูบอกเลย ของแท้ไอ้เหี้ยเวอร์จัดอะ